กำลังทั้งสาม ค่ายกล นี่มัน วิชาอู่โหฉีเหมิน
สงสัยจะไม่มีเวลาดื่มชาซะแล้ว
เฮ้ย เอียด เกือบล้ม ชุบอึบชุบ เฮ้ย ฮะ เอาละพวกเราลุยกันเลย ได้เลย แบบรวบรัดฉับไว ให้เวียน วิชาเมฆา ยินไว้ เฮ้ย ฉันว่านะ พอหอมปากหอมคอแล้วมั้ง พวกเรามาคุยกันเถอะ
ไม่ ตอนนี้ต่างหากที่จะเริ่มเอาจริง
เสียสูตรเลยงั้นเอาใหม่
ตัวอักษรหลี
หลี ดาวตก
อุ้ย เอ้ยนี่จะสู้ก็สู้แต่อย่าทำลายของสาธารณะดิ
ก็ไปซ่อมเองสิ
วิชาทั้งแปด เคลื่อนย้าย
เอาจริงแล้วเหรอเนี่ย ไทย รวบรัด มติ ดึงออก กำลังทั้งสาม คนหนึ่งใช้วิชาเขตควบคุมแผนผังแปดทิศอีกคนวิชาแปดทิศเขตมนุษย์ ฝ่ามือทลายเคลื่อนย้ายขัดขวางทะลวง
พลังแปดเทพลิ่วเหอ